น้องเชอหัดตากเสื้ออ่ะใส่เข้ามาลูกโอ้โหเป็นแล้วเป็นแล้วอ่ะพ่อช่วยนะเก่งมากค่ะอ่ะเอาไอไอไอ <coughs> เอามาอีกค่ะมาใส่เข้ามาเลยดีมากค่ะโอ้โหเก่งจังเลยเอาวางไว้อ่ะอ่ะอ่ะจับจับใส่เข้ามาค่ะอ่ะตัวนี้ยากหน่อยนะอ่ะตัวนี้ค่อยๆนะมาพ่อช่วยนะอ่ะลูกลูกถือไว้ถือไว้ก่อนนะถือก่อนนะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จถือก่อนถือก่อนนะเดี๋ยวพ่อต้องรูดซิปก่อนนะยังไม่เสร็จนะถือไว้อย่างนั้นแหละถือไว้อย่างนั้นแหละโอเคเดี๋ยวก่อนนะซิปมันไม่ลงลูกอ่า เห็นไหมรูดซิปโอ้เสร็จแล้วจ้า น้องเชอตากผ้าเองจ้า อ่ะเอาไม้ไม้หมดเดี๋ยวพ่อไปหยิบมาให้ก่อนนะรอแป๊บนะมาไม้มาแล้วลูกอ่ะมาตากเลยค่ะเออวางไว้ก่อนนะอ่ะตากเลยค่ะตากเลยให้พ่อช่วยเหรอมาเอาลูกงั้นงั้นลูกถือไม้ไว้เอามามาอ่ะถือถือถือไม้ก่อนถือไม้ก่อนโอเค เพราะตัวนี้มันต้องติดกระดุมนะลูกนะอ่ะถือถือก่อนสิถือก่อนยังไม่เสร็จถือถือถือนิ่งๆค่ะลูกให้พ่อติดกระดุมก่อนค่ะ โอเคค่ะเห็นไหมแล้วก็จัดทรงนิดนึงเห็นไหมเห็นไหมสวยแล้วสวยแล้ว เอามาค่ะเอาไปตากค่ะอ่ะเราจะไปตากค่ะเอาตากเลยค่ะ ตากเลยค่ะ โอ้เก่งจังเลย ตากเร็วนิดนึงลูกพ่อหนักเก่งจังเลยโอเคค่ะอันสุดท้ายค่ะไม่เป็นไรพ่อเก็บให้ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าฮะมาค่ะไม้ไม้ค่ะ ไม้ค่ะไม้เล็กไม้เล็กไม้เล็กไม้เด็กไม้เด็กมาอันเดียวพอค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะหยิบมาเรื่อยๆเลยลูกของเด็กก่อนลูกของเด็กก่อนไม่เอาไม้ค่ะลูกขอบคุณค่ะ วันนี้ฝึกตากผ้าเท่านี้ก่อนนะตอนนี้ช่วยพ่อหยิบไม้แล้วกันนะ เอามาอีกค่ะขอบคุณนะคะ เอามาอีกค่ะ เอาเอาไม้เด็กค่ะไม้แขวนเสื้อเด็กค่ะขอบคุณค่ะ ไม้หนีบไม้หนีบยังไม่ใช้ลูกเอาไม้แขวนเสื้อเด็กก่อนลูก ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ มาเรื่อยๆเลยลูกขอบคุณค่ะ เนี่ยของลูกทั้งนั้นเลยทำไมลูกใส่เสื้อผ้าเยอะจังเลยคะได้ใส่มั่งป่ะเราอะเลือกแล้วเอามาให้พ่อซักใช่ไหมไม่ได้ใส่ เยอะเหลือเกินเอามาอุ้ยอ่ะตัวสุดท้ายแล้วค่ะลูกขาตัวท้ายละอ่ะมาขอบคุณค่ะ อุ้ยไม้นี้หักลูกไม้หักไม่เอาเอาอันอื่นนะอันนี้ไม้ผู้ใหญ่ลูกไม้ผู้ใหญ่อันนี้เดี๋ยวพ่อหยิบให้ค่ะอ่ะไม้ผู้ใหญ่นะคะ อ่ะใช่ค่ะเอาขอไม้ผู้ใหญ่ใบใบหนึ่งค่ะอันหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะขอไม้หนีบด้วยค่ะลูกไม้หนีบด้วยใช่แล้วค่ะเก่งจังเลยรู้จักไม้เด็กไม้ผู้ใหญ่ไม้หนีบขอไม้ใหญ่ค่ะ ไม้ใหญ่อันหนึงขอบคุณค่ะ มาอีกค่ะ มาเรื่อยๆเลยค่ะลูกขาอ้าวเหนื่อยแล้วเหรอไม่ไม่เอาเอาไม้แขวนก่อนไม้แขวนใหญ่ค่ะใช่ค่ะ ไม้หนีบยังไม่เอานะคะเดี๋ยวเอาแล้วพ่อจะบอกนะคะอ่ะเอาเอาไม้แขวนใหญ่มาอีกอันหนึ่งก่อนค่ะ อ่าไม้หนีบเอาด้วยค่ะขอบคุณค่ะมาค่ะมาค่ะไม้หนีบค่ะ <coughs> มาค่ะ ขอไม้ค่ะ เอาไม้หนีบออกค่ะลูก ไม้หนีบออกก่อน ออกยังไงเป็นไหม กด กดตรงนี้ กดตรงนี้ อ่า ออก ยังไม่เอา ยังไม่เอา เอาแล้วเดี๋ยวพ่อบอกนะคะ อ่า ขอไม้ผู้ใหญ่ค่ะ ขอไม้ ไม้แขวนค่ะ ไม้แขวน ไม้แขวนใหญ่ค่ะ ไม้แขวนค่ะ อันนั้นไม้หนีบ เอาไม้แขวนค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไม้ค่ะ ไม้แขวนค่ะ ขอไม้แขวนค่ะ ขอไม้แขวนหน่อยค่ะลูก ขอบคุณค่ะ อืม เจ็บปะ ไม่เป็นไรนะ มาหยิบไม้ให้พ่อเรื่อยๆเลยค่ะลูก ไม้แขวนค่ะ ไม้แขวนนะคะ ยังไม่เอาสีขาวลูก สีขาวเก็บไว้ก่อน สีขาวเดี๋ยว เอา เอามา เอา เอาสีขาวมาให้พ่อค่ะ มาค่ะ ขอไม้แขวนให้พ่อหน่อยค่ะลูก ไม้แขวนค่ะ อืม อ่า ตอนนี้ลูกอายุสองขวบสี่เดือน ช่วยทำงานบ้านได้แล้วจ้า กำลังหัดตากผ้า แล้วก็ช่วยพ่อหยิบไม้แขวนไม้หนีบได้แล้ว แต่ว่าวันนี้น้องเชอไม่ค่อยสบายนะ เป็นหวัด อ่ะ แต่ช่วย ช่วยแป๊บเดียวเขาไปเล่นต่อละ เชอค่ะ ขอไม้แขวนให้พ่อหน่อยค่ะ ไม้แขวนค่ะลูก เขาน่าจะรู้สึกว่าการตากผ้าคือการเล่นชนิดหนึ่ง เพราะว่าหน้าที่ของลูกตอนนี้คือเล่นนะ ตื่นมาแล้วก็เล่น เล่นจนพอใจ แล้วก็นอน ช่วงนี้อากาศมันเย็นอะนะ แล้วก็เมื่อวานฝนมันตก ลูกก็เลยไม่ ไม่สบาย แต่ที่บ้านก็มียาอยู่ประจำ มียาลดน้ำมูก แล้วก็ยาแก้ไข้ เดี๋ยวให้กินเท่านี้ก่อน ยัง ยังไม่พาไปหาหมอเนาะ ดูอาการ คือบางทีถ้าเกิดเขาสู้ สู้ชนะเนี่ย เขาก็จะหาย ก็ไม่ต้องหาหมอ ตอนนี้เขาก็แบบปรับตัวนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ภูมิคุ้มกันเนี่ยกำลังเรียนรู้ใช่ป่ะ เรียนรู้ เพราะนั้นเราต้องเปิดโอกาสให้ภูมิคุ้มกันเขาแสดงความสามารถด้วย เอาไว้ถ้าเกิดว่าเขาสู้ไม่ไหวเนี่ย เราค่อยพาไปหาหมอ หมอก็จะให้ยาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เชื้อโรคมันอ่อนแอลงไปอีก ภูมิคุ้มกันก็จะได้จัดการได้ ไอ้ที่ต้องกังวลอย่างเดียวเวลาลูกเป็นไข้ก็คือไข้มันจะสูง ถ้ามีไข้สูงเนี่ยต้องรีบพาไปหาหมอนะ เพราะว่าเด็กๆไข้สูงแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะ เป็นเรื่องอันตราย คืออาจจะทำให้ช็อกหรือว่าทำให้ชักได้นะครับ เพราะว่าตอนพ่อบ้านเด็กๆเนี่ย คุณย่าก็บอกว่าพ่อบ้านแบบเคยชักตอนเด็กๆด้วย อืม เพราะว่าไข้สูง แล้วแบบว่าพ่อบ้านเป็นลูกคนโตด้วยไง ลูกคนแรก ตอนนั้นแม่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ต้องระวังอะไรเวลาแบบเด็กเป็นไข้อะไรเงี้ยนะ ก็ย่าเขาเล่าว่าตอนไปหาหมอเนี่ยแบบเป็นไข้สูงใช่ปะ หมอเอา กะละมังแล้วก็น้ำแข็งเทลงไปแล้วเอาตัว <laughs> ตัวเราอะตัวเด็กลงไปแช่ในอ่างน้ำแข็งเลย เพราะว่าเขาต้องการลดอุณหภูมิให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เนื่องจากตอนนั้นไข้สูงมาก แล้วก็เกิดอาการชัก เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังเวลาที่มีไข้ เพราะว่าร่างกายเด็กเนี่ยเขายังไม่เคย เขาเรียกว่าอะไร เขาเพิ่งหัดต่อสู้อะกับเชื้อโรคเนาะ บางทีคือหนึ่งในกลยุทธ์ของร่างกายนะครับ เวลาที่ต่อสู้กับเชื้อโรคก็คือทำให้อุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้น พออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเชื้อโรคมันก็จะอยู่ไม่ได้ด้วย อื ในขณะเดียวกันร่างกายเราเองก็จะอยู่ยาก ระบบการย่อยอาหารมันก็จะทำงานยากใช่ป่ะ อุณหภูมิมันสูงขึ้น เอ่อ สมองก็จะทำงานช้าลงใช่ป่ะ ก็จะแบบเหนื่อย ก็จะอะไร กล้ามเนื้อก็จะบีบเกร็งเพื่อที่จะสร้างอุณหภูมิขึ้นมา นั่นคืออาการตัวร้อนเวลาที่เราเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะ อ่า นั่นแหละ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยร่างกายเราพยายามต่อสู้นะครับ ต่อสู้ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขายังเป็นการสู้รบครั้งแรกๆของเขาอ่ะ เขาก็ยังควบคุมไม่ได้ใช่ป่ะ จริงๆระบบอัตโนมัติพวกนี้มันต้องถูกควบคุมโดยร่างกายแล้ว แต่ว่าร่างกายยังยังไม่เข้าใจ ยังควบคุมได้ไม่ดี บางทีก็จะเป็นไข้สูง ทั้งๆที่แบบเป็นโรคธรรมดาเลยนะ แบบทอนซิลอักเสบคอแดงอะไรเงี้ย ไข้สูง รอบรอบที่แล้วพาลูกไปโรงพยาบาล พอได้ได้ยาฆ่าเชื้อ ซึ่งทอนซิลทอนซิลอักเสบเนี่ยมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะ แบคทีเรียฆ่าได้ด้วยยาฆ่าเชื้อ พอกินยาฆ่าเชื้อไปก็คือจบหายเลย วันรุ่งขึ้นหายเลย <laughs> คือแบบอาการดีขึ้นเลย แต่เวลากินยาพวกนี้ต้องกินแบบอย่างต่อเนื่องจนยาหมด นั่นแหละก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ให้น้องเชอต่อสู้กับเชื้อโรคนะ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม เพราะว่าโลกเราเนี่ยมีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลย มีจุลินทรีย์ มีอะไรอะแบคทีเรีย มีไวรัส มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ การที่มนุษย์จะอยู่รอดได้ แปลว่าเราต้องต่อสู้กับมันได้ อืม ถ้าถ้าเราไม่ไม่ปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้เนี่ย ได้ต่อสู้เนี่ย ต่อไปเขาไปเจอเขาก็จะสู้ไม่ไหวใช่ไหม ไอการฉีดวัคซีนนี่ก็ก็ช่วยนะ เพราะว่าวัคซีนก็คือเชื้อโรคที่มันตายแล้วหรือว่ามันอ่อนแรงแล้วนะ ทำให้ร่างกายได้เรียนรู้นะครับ อืม ประมาณนี้แหละ ก็วันนี้ก็ตากผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปพักผ่อนก็ไปดูแลลูก เพราะว่าวันนี้ไปไหนไม่ได้ คือตอนนี้คงต้องตากผ้าในบ้าน วันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ แต่ว่าฝนตกเมื่อวาน แล้วตอนนี้คือจะมีปล่อยละอองฝนนะตกเต็มไปหมดเลย ถ้าตากผ้าข้างนอกก็ผ้าก็จะไม่แห้ง <laughs> แล้วก็ถ้าออกไปโดนละอองฝนพวกนี้ก็น่าจะทำให้เป็นหวัดได้ง่าย ซึ่งตอนนี้ลูกก็เป็นอยู่ มีเชื้อโรคตั้งต้นอยู่ แล้วพ่อบ้านนี่ก็แบบทุกซีซั่น ใครป่วยอะไรเราก็จะป่วยด้วย เพราะนั้นต้องระมัดระวังนิดนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ น้องเชอก็ช่วยพ่อทำงานบ้านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการน้องเชอไปเรื่อยๆ อ๋อ ตอนนี้ช่องของน้องเชอ น้องเชอมีช่องมีเพจนะฮะ ชื่อน้องเชอณัฐนิชา ยังไงฝากติดตามเนาะ หรือถ้าสะกดไม่ได้ก็ลองไปดูในช่องของภรรยาก็ได้ ไทยปนลาวสาวแว่นน่ะ คลิปจะมีอยู่คลิปหนึ่งก่อนหน้าเนี้ยที่เขาจะโพสต์ชื่อช่องไว้ ก็ฝากติดตามได้ ยังไงวันนี้พ่อบ้านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ภูมิคุ้มกันของเด็กวัยสองขวบสี่เดือน ภูมิคุ้มกันจากแม่หมดลง ร่างกายไม่ได้พึ่งพาภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากแม่ ต้องสร้างด้วยตัวเองเป็นหลัก ระบบยังไม่สมบูรณ์ภูมิคุ้มกันเปรียบเหมือน กองทัพที่กำลังฝึกหัดยังไม่แข็งแกร่งเท่าผู้ใหญ่ วัคซีนคือการฝึกซ้อม วัยนี้คือช่วงสำคัญในการรับวัคซีนกระตุ้น เพื่อฝึกให้ร่างกายรู้จักและป้องกันโรคร้ายแรง การป่วยคือการเรียนรู้ การป่วยเล็กๆ น้อยๆ เช่นหวัด จากการเข้าสังคมช่วยให้ร่างกายสร้าง ความจำต่อเชื้อโรคนั้นๆ ด่านหน้าทำงานหนัก ต่อมทอนซิลและอะดีนอยด์ในคอและโพรงจมูก จะมีขนาดใหญ่เพราะกำลังทำงานดักจับเชื้อโรคอย่างเต็มที่ โภชนาการคือพลังงาน อาหารดีและการนอนหลับเพียงพอคือ วัตถุดิบสำคัญที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี